สิ่งมีชีวิตใต้น้ำอันน่าสนใจที่มีลักษณะเหมือน UFO ความกล้าหาญของผู้คนเมื่อต้องดับไฟ และเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายที่คุณจะได้เห็นในวิดีโอวันนี้กับ 25 เรื่องราวสุดน่าทึ่งที่ถ่ายด้วยกล้องไปชมกันเลย คุณเคยเห็นแมวหลายตัวที่สามารถเล่นสโนว์บอร์ดได้ไหมคะ เจ้าของของมันใช้ความพยายามและเวลาอย่างมากเพื่อให้แน่ใจว่าเพื่อนตัวสีแดงขนยาวของเขาจะอยู่บนกระดานได้อย่างมั่นใจ และเลื่อนไปบนรางหิมะเฉพาะนี้ได้ มันพยายามหลายครั้งก่อนที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดี แมวค่อยๆคุ้นเคยกับยานพาหนะใหม่นี้ และทุกครั้งมันก็รักษาสมดุลบนสโนว์บอร์ดได้ดีขึ้น ในขณะนี้มันเล่นสโนว์บอร์ดได้อย่างเชี่ยวชาญ และเจ้าของก็มีความสุขมากที่สัตว์เลี้ยงของเขาได้แบ่งปันความชอบสโนว์บอร์ดนี้ร่วมกับเขา เจ้าแมวตัวนี้ช่างเก่งไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เมื่อมองแวบแรกอาจดูเหมือนว่านี่คือแสงนีออนที่แสดงรูปร่างเหมือนยานมนุษย์ต่างดาว แต่ปรากฏว่านี่เป็นสัตว์ไร้กระดูกสันหลังใต้น้ำชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าอโพเลเมีย นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกมา ตากล้องนั้นเป็นกลุ่มคนที่มักเข้าตาจน พวกเขาพร้อมที่จะเสี่ยงเต็มที่เพื่อถ่ายภาพให้สำเร็จ คลาดเคลื่อนเพียงไม่กี่เซนติเมตร และภาพถ่ายอาจจะจบลงด้วยผลลัพธ์ที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง ก่อนที่จะไปพบกับเรื่องต่อไป ฉันมีเรื่องท้าทายคุณเล็กน้อยค่ะ ใช้เวลาเพียง 5 วินาทีเท่านั้น คุณต้องไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา แล้วกดกระดิ่งด้วย หากคุณทำตามนี้ คุณจะมีโชคไปอีก 10 ปีข้างหน้าเลย ลองดูสิคะ มันได้ผลจริงนะ ฉันคิดว่าคุณสามารถยุติการแข่งขันได้ทันทีหลังจากนี้ โชคและความมั่นใจในท่าทางของเขา คือใบสั่งชัยชนะชั้นยอด เขาขว้างลูกได้ดีเยี่ยม คุณเคยสังเกตไหมว่า มีคนกี่คนแทนที่จะวิ่งหนีจากสถานที่อันตรายที่อาจเกิดขึ้น กลับไม่รีบร้อนที่จะหนีออกไป ธารน้ำแข็งจะพังในอีกไม่กี่นาทีแล้ว ถึงรีบไปจากที่นั่นในช่วงเวลาสุดท้าย ในการแข่งขันรถบังคับวิทยุ พ่อคนหนึ่งช่วยลูกสาวของเขาให้รอดพ้นจากการปะทะที่ใกล้เข้ามา หลังจากเข้าสู่การกระโดดสกี รถคันดังกล่าวได้บินข้ามฝั่งทันที และบินตรงไปที่ศีรษะของเด็กหญิง ปฏิกิริยาของพ่อคนนี้น่าชื่นชมมาก มีคนได้ถ่ายบันทึกการเปลี่ยนแปลงของทรายแบบตลกๆจากสถานะของแข็งเป็นของเหลว และเมื่อยิ่งมีความชื้นในทรายมากเท่าไหร่ ก็จะเกิดการสั่นสะเทือนมากขึ้นหลังการกระโดด เห็นได้ชัดว่าสุนัขเหล่านี้เบื่อที่จะนั่งกักตัวอยู่ในบ้านกันอย่างมาก และตัดสินใจที่จะไปปิกนิกในรถแทน และนกเหล่านี้ที่มีการเต้นรำหาคู่ด้วยการเคลื่อนไหวที่เฉียบคม แสดงตัวว่าเป็นนักเต้นแทงโก้ที่เก่งที่สุดในบรรดาสัตว์ทุกชนิด ฉันคิดว่าเพียงแค่ใช้ท่าทางขัดใจของมัน แมวตัวนี้ก็สามารถโน้มน้าวเจ้าของได้ว่าถึงเวลาเปิดอาหารเปียกกระป๋องที่2แล้ว ทั้งๆที่มันเพิ่งกินอาหารกระป๋องแรกเสร็จเมื่อ 2-3 นาทีก่อน ฉลามตามแนวปะการังแคริบเบียนบินวนอยู่เหนือศีรษะ ช่างเป็นภาพชวนหลงใหลที่คุณต้องได้ลองเห็น นักดำน้ำชื่อแดน แพทเทอร์สัน ถูกเพื่อนของเขาอดัม เฮนแลนด์ ผู้เป็นช่างภาพใต้น้ำ ถ่ายภาพเขากับแมวน้ำขี้เล่นในนอร์ทัมเบอร์แลนด์ อดัมกล่าวว่าเกาะฟรานให้โอกาสที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในการถ่ายภาพที่น่าประทับใจเสมอ และเขาก็ไปที่นั่นเป็นประจำเป็นเวลาหลายปีแล้ว แมวน้ำสีเทาบนเกาะฟานเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความเป็นมิตรกับมนุษย์ แมวน้ำเหล่านี้เล่นและว่ายน้ำกับนักดำน้ำและดูเหมือนจะสนุกกับมันมาก เราจะทำวิดีโอโดยไม่มีเรื่องสุนัขที่ทั้งซื่อสัตย์และเอาใจใส่ในบ้านหลังใหญ่ได้อย่างไร เมื่อมีสิ่งที่ต้องทำมากมายและทุกอย่างเริ่มวุ่นวาย มันก็พร้อมที่จะช่วยเหลือในช่วงเวลาที่ยากลำบากเสมอ แม้ในสิ่งเล็กน้อย เช่น นำถุงเท้าที่หายไปกลับมา เราต้องชื่นชมเจ้าของในการฝึกฝนมันอย่างดี ชาวประมงจากลอสแอนเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย กำลังตกปลาบนเกาะพีแคนเมื่อพวกเขาเห็นแมวป่าลินซ์สีแดงตัวใหญ่ ชายคนหนึ่งคว้าโทรศัพท์โดยคิดว่าเขาจะสามารถถ่ายภาพแมวที่ตกลงไปในน้ำได้ แต่มันไม่เกิดขึ้น เขาประเมินแมวต่ำไปอย่างแน่นอน แมวลินซ์กระโดดไปอีกด้านของสะพานอย่างสง่างาม การกระโดดของแมวตัวนี้ดูไม่เลวร้ายไปกว่าครั้งก่อน แต่คราวนี้อุปสรรคไม่ใช่น้ำ แต่เป็นสุนัขที่น่ารำคาญ น่าเสียดายที่สนามหญ้าหลายแห่งในบริเวณที่อยู่อาศัยไม่ได้ออกแบบมาสำหรับที่จอดรถจำนวนมาก และในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินหรือไฟไหม้ในบ้าน รถดับเพลิงขนาดใหญ่จะไม่สามารถขับไปที่เกิดเหตุได้ ชาวเมืองเมริโนตัดสินใจเปิดทางเดินให้กับนักผจญเพลิงด้วยตัวเอง ชายประมาณ 20 กว่าคนช่วยกันยกรถขึ้นและวางไว้อีกด้าน หลังจากนั้นพนักงานดับเพลิงก็สามารถขับรถไปที่เกิดเหตุและทำหน้าที่ได้สำเร็จ พวกเขาสามารถอพยพคน 32 คนออกจากบ้านที่ถูกไฟไหม้ได้ คุณจำภาพยนตร์เรื่อง Alvin and the Chipmunks ได้หรือไม่ มีตอนหนึ่งเมื่อสัตว์ขนฟูเข้ามาในบ้านของตัวละครหลัก พวกมันก็เริ่มเก็บเสบียงสำหรับฤดูหนาวทันที กระรอกตัวนี้ตัดสินใจทำตาม และปลดปล่อยสัญชาตญาณเต็มที่ คุณเคยเห็นหนอนที่เต้นเป็นจังหวะของการไหลเวียนของเลือดหรือไม่ คงจะไม่ สังเกตได้ว่าเลือดและน้ำเหลืองไหลจากส่วนล่างของร่างกายไปยันศีรษะวนไปมา นับเป็นภาพที่น่าสนใจสำหรับคนรักชีววิทยา วิดีโอนี้จับภาพปรากฏการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งหนึ่งทางตอนเหนือของนอร์เวย์ได้ ดินมากมายถูกชะล้างลงสู่ทะเล โชคดีที่บ้านซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณชายฝั่งเป็นเกสต์เฮาส์ให้เช่า และไม่มีใครอยู่ที่นั่นในช่วงเวลาที่เกิดดินถล่ม อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นไม่นาน มีสุนัขตัวหนึ่งถูกน้ำพัดไปในพื้นที่ แต่มันก็สามารถว่ายน้ำเข้าฝั่งได้อย่างน่าอัศจรรย์ และไม่ได้รับอันตรายใดๆ ทำไมล่ะ ก็มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีอะไรทำในบ้านระหว่างการกักตัว วิธีที่ดีที่สุดในการข้ามถนนอย่างรวดเร็วคือ บินข้ามถนน ลูกสุนัข 5 เดือนชื่อโบและแมวชื่อเจสเปอร์ เพื่อนที่ซื่อสัตย์ของมัน ต่างเพลิดเพลินไปกับอากาศสดใสนอกหน้าต่าง ขณะเฝ้าดูนก ถ้ำทะเลนับเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สวยงามที่สุดในโลก เชน บราวน์ กำลังดำน้ำที่หาดชาร์กเบย์ในฮาวาย เมื่อเขาจับภาพปรากฏการณ์ประหลาดได้ เชนว่ายน้ำเข้าไปในถ้ำใต้น้ำ และพบฟองอากาศที่มีลักษณะคล้ายผิวน้ำทั้งๆที่มันอยู่ใต้น้ำ วิดีโอสุดน่ารักของแมวโบกมือบอกลาผู้คน และวิดีโอนี้กลายเป็นไวรัล ใบหน้าประหลาดใจของผู้ชายคนนี้สุดๆไปเลย เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้คาดหวังว่าการหลอกล่อด้วยเครื่องป้อนจะได้ผล และนกฮัมมิ่งเบิร์ดตัวเล็กจะบินขึ้นมาหาเขาอย่างใกล้ชิดเพื่อดับกระหาย มาขอบคุณผู้ถ่ายวิดีโอที่น่าทึ่งเหล่านี้ด้วยการกดไลค์ให้วิดีโอนี้กันนะคะ และขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนี้จนจบ กดติดตามช่องนี้และเขียนความคิดเห็นเข้ามาว่าเรื่องไหนที่คุณไม่กล้าเชื่อ หากไม่มีหลักฐานเป็นวิดีโอ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับวิดีโอใหม่ๆจากเรา คนจะได้ดูเป็นคนแรก และนี่คือมากอตค่ะ แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ